ปีอีปีอีปีอีปีเกือบตาย มาเอาอีปีอีปีอีปี อีปีแน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
ปิยฉัตรหนูว่าเหมาะกับเพลงช้าลูกไม่เหมาะกับเต้นพี่เอเต้นให้เด็กดูหน่อยพี่
จ้ามาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปีอีปี
กับคำจำกัดความที่ว่า ปูหนีบ ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัศนีหมายเลข3ครับ
ซื้อเข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดินเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิญว่ากะปี อิแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคิมี แต่กายินดีและภูมิใจ เมื่อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง กันเลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจพี่แสนสะออ เมื่อนี้สิคอนกับตาลงทง ว่าสิไปหาคนปออยู่ฝากคู่ไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ซื้อเข้าโรงเรียนค่อยซื้อว่าเดือนเพ็ญ แต่ว่าซื้อเล่นหมูเอิญว่ากะปี อิแม่ตั้งให้ย้อนโตดำคิมี แต่กายินดีและภูมิใจ เมื่อนี้พอเพิ่นขอลาไปงานแต่ง กันเลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจพี่แสนสะออง เมื่อนี้สิคอนกะตาลงทง ว่าสิไปหาคนปออยู่ฝากผู้ไฟเอามาปนให้อาย ได้กินน้ำกันคนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปิแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ว่าสิไปหาคนโปอยู่ฝากผู้ไฟเอามาปนให้อายได้กินน้ำกันปนไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจะมาซอยปีแน่ ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 แน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี
โอ้โห นี่คือปรัศนีหมายเลข 3 ของคุณนะครับเขตและปิยฉัตรคิดว่าปรัศนีหมายเลข 3 ของคุณอายุเท่าไหร่ครับ
30 ครับ
30 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสืบของเรา
27 ครับเพิ่งไปสัมภาษณ์เขามาในรายการหนึ่ง
อ๋อ
และเขาเป็นคนน่ารักมากเป็นคนเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ทำงานที่ปูหนีบอีปี้เนี่ยคือจริงๆอ่ะเป็นชื่อตอนแรกชื่อน่าจะเป็นชื่อของเขาคือชื่อกะปิเขาชื่อกะปิแต่ก็เลยมาร้องเป็น
ลิกะ
ปิ
เรียกเร็วๆเรียกเร็ว
ๆกะปิ ปูหนีบ แปลว่าอะไรนะ
ปิยฉัตรแปลเป็นไทยหน่อยปูหนีบอีปิ
ผู้นี้คนซื้อปีอะค่ะ
ปิแปลว่าอะไร
อาจจะเป็นซื้อคนก็ได้ค่ะ
ชื่อปิ
ชื่อเขาชื่อกะปิแต่เป็นร้องเป็นกะปิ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 เป็นไวไง
อีปิอี
ปูหนีบกะปิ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 
ใช่
สัมภาษณ์เขาแล้วเขาชื่ออะไรนะ
ชื่อกะปิ แม่เขาเรียกกันตอนเด็กๆแต่เขาน่ารักมากเขาเลี้ยงครอบครัวทำงานเลี้ยงครอบครัวแล้วก็เพิ่งสัมภาษณ์เสร็จก็เลยถามอายุเขาตอบ27
นี่แจ็คบอก27คนอื่นล่ะ
ไม่รู้ว่าที่น้องดูเด็กเนี่ยเพราะว่าตัวเล็กหรือเปล่าแต่ว่ารู้สึกว่า30เหมือนไม่น่าถึงยังไงก็ไม่รู้อ่ะเรารู้สึกว่ายังไม่น่าถึง25ค่ะ
แอร์บอก25คนอื่นล่ะครับ
แต่ว่า28
คุณเอกกี้28หมอฤทธิ์ล่ะ
ไม่ใช่เขา30กว่าเขาเป็นพี่พี่แอร์ด้วยซ้ำเขา36ปีแล้วครับ
หมอฤทธิ์ขึ้นสูงเลย36ปีเอาละสิเคนกับปิยฉัตรคุณมีตัวช่วยเหลืออยู่3ตัวช่วยคือคนดัง close up และก็ความทรงจำจะใช้ตัวช่วยไหนกับปรัศนีหมายเลข3ไหมครับ
บ่ใส่ค่ะ
ไม่ใช้นะครับ15วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมที่30ปีหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
ไอเป็นหมอ
เอาแล้วแต่อีหลาไอ้แล้วแต่อีหลาเลยไอ้ให้อีหลาก่อน
โอ้ย
บ่เป็นหยัง
15วินาทีถ้าจะเปลี่ยนต้องกดนะ
แล้วแต่อีหลา
กดไหม
ถ้าบ่เปลี่ยนก็บ่ต้องกด
ไม่กดแปลว่าไม่เปลี่ยนคำตอบมั่นใจเลย อะไรทำให้มั่นใจ
หนูว่าเราสีประมาณเป็นเอื่อยของเอื่อยหนูอีกค่ะ
เป็นพี่ของ
อ๋อเป็นพี่ของพี่สาวเขาอีก
แม่นค่ะ
อ๋อก็เลยคิดว่า30นี้น่าจะใช่แล้ว
ดูเดาเอาค่ะ
เดาเอา
ทั้งหมดที่พูดมาคือเดา เอาล่ะยืนยันคำตอบที่30ปีมาลุ้นกันปรัศนีหมายเลข3ครับคุณอายุ30ปีใช่หรือไม่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
โอ้นี่สวัสดีครับขออนุญาตแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวจันทพรแขพิมพันธ์ค่ะชื่อเล่นชื่อน้องกะปิค่ะ
นี่ไงเขาชื่อกะปิ
กะปิ
กะปิอายุเท่าไหร่
22 ปีค่ะ
22 ปี
นี่
นี่บอก38ค่ะ
หมอดูดิตอนเขาพูดอายุ36อ่ะ
ขอเลย
กะปิบอกอีหมอ
อีหมอ
เข้าเวร
นี่เขาอายุ22 ปีเท่านั้นเองปิยฉัตรไปจำอะไรไม่รู้อ่ะเมื่อกี้งงเลยเดี๋ยวนี่จริงๆชื่อเล่นชื่อกะปิ
ชื่อจริงๆของหนูชื่อว่าน้องพรค่ะแต่ว่าแบบเหมือนคนในวงการเรียกกันว่าน้องกะปิน้องกะปิก็เลยเป็นชื่อน้องกะปิมาเลยค่ะเปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ
อ๋อเอาแล้วเพลงเนี้ยปูหนีบอีปิอีปิเนี่ยก็คือมาจากชื่ออย่างเงี้ยเหรอเนื้อหามันเป็นยังไงเดี๋ยวช่วยอธิบายหน่อย
เนื้อหามันเริ่มจากพี่นิกเซเลปี้ค่ะคนแต่งเพลงค่ะแบบเหมือนไปดูนิทานอีสานอะไรเงี้ยค่ะเหมือนนิทานก้อมเนี่ยค่ะแบบเหมือนไปดูแล้วเนื้อหามันแบบเนี้ยก็เลยอยากเอามาแต่งเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบมันก็เป็น ความจริงของน้องพรด้วยที่มันแบบตอนเด็กๆน้องพรหาชอบจับปูจับปลาอะไรเงี้ยค่ะแล้วแบบไปจับปูไม่ถูกวิธีก็เลยโดนปูหนีบค่ะ
อ๋อมันเพลงมันที่มาที่ไปแบบนี้ เพลงนี้เผยแพร่มานานแค่ไหนแล้ว
ตั้งแต่ปี 2560 ก็3 ปีค่ะ
3 ปีมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง feedback ตอนแรก
ก็ตอนแรกๆก็โอเคค่ะก็มีกระแสมาในระดับหนึ่งค่ะแต่ก็ยังไม่ได้ถึงระดับทั่วโลกทั่วประเทศอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบอยู่ในจุดของภาคอีสานอะไรเงี้ย
ในภาคอีสานอาจจะเป็นที่นิยมกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบไปทั่วประเทศแบบนี้จนมาเมื่อน้องลิซ่า เต้นท่านี้ โอ้โหทุกคนแบบไปเรียกว่าไปหาฟังกันใหญ่เลยว่าเพลงนี้เป็นอย่างไรร้องอย่างไรและเต้นอย่างไรเต้นแบบนั้นหรือเปล่าตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ถ้าเป็นตัวเก่าค่ะตั้งแต่3 ปีก่อนก็ประมาณ60 ล้านวิวค่ะก็ตอนนี้ก็ประมาณ4 ล้านวิวค่ะที่ปล่อยออกมาใหม่
โอ้โหนี่ของเก่านี่รวมมาแล้ว60 ล้านวิวและของใหม่ที่เปิดไปปล่อยออกมาอีกเวอร์ชันหนึ่งตอนนี้ก็4 ล้านวิวแล้วโอ้โหและที่จำกันได้นอกจากเนื้อเพลงและเนื้อหาแล้วท่าเต้นด้วย
ท่าเต้นนี้เป็นท่าเต้นของทาง ภาพยนตร์ไดอารี่ตูซี่เป็นคนคิดค่ะเหมือนคิดเข้าคิดเต้นในภาพยนตร์เลยค่ะแล้วก็เลยแบบพี่ลิซ่าก็เลยเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเอาไปเต้นหนูก็เลย cover ต่อเลย
แล้วตอนเห็น คุณลิซ่าเต้นนี่เป็นไงบ้าง
โอ้หนูตกใจค่ะเพราะว่าหนูไม่คิดเลยว่าพี่ลิซ่าจะเต้นเพลงของหนูหนูคิดว่าเพื่อนเอามาหลอกหนูหรือเปล่าแฟนคลับเอามาหลอกหรือเปล่า คิดว่ามันเพลงเราไม่น่าจะ ถึงพี่ลิซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบไปได้มีโอกาสไปดูในเทปจริงค่ะก็แบบรู้ว่าเป็นเพลงของเราก็ดีใจสุดๆค่ะก็อยากขอบคุณ <laughs> พี่ลิซ่ามากๆค่ะ
เอาล่ะงั้นเดี๋ยวต้องถามก่อนแล้วน้องพรนิสสามารถเต้นแบบลิซ่าได้ไหม
ได้ค่ะได้
ได้ด้วยเหมือนกันเหรอ
<laughs> ได้นิดเดียว
อ๋อนิดนึงอ่ะสักนิดนึงอ่ะโชว์สักนิดนึงได้ไหม
เพลงอะไรดีอะคะ
เอาที่แบบมั่นใจเลย
<laughs> How you like that นะคะ อ่ะ How you like that ได้แค่นี้แหละ
อ๋อประมาณนี้ อ่ะ cover ลิซ่าบ้างไง งั้นเดี๋ยวไอ้ท่าที่แบบตอนนี้กำลังฮิตๆอยู่เนี่ยสอนใครดีอ่ะปิยฉัตรหน่อยไหม ปิยฉัตร มาคู่กันเลยก็ได้เขตด้วยมา ปิยฉัตรมาด้านนี้เลย อ่ะเขตมา
ผมดูน้องเฉยๆได้ไหมครับ
ไม่ได้
เอาปิยฉัตรก่อนปิยฉัตรก่อนไหนเต้นตาม
ต้องทำงี้ก่อน เหมือนมันทุบแล้วก็เหวี่ยงไปข้างหลัง
เหวี่ยงไปข้างหลัง
เหวี่ยงไปข้างหลังใช่แล้วก็ทำท่าอย่างนี้ ค่ะแล้วก็ กึบกึบ แล้วก็ อ่ะร้องเป็นเพลงดีกว่าอ่ะปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอีปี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 เกือบตายมาเอาอีปีอีปีอีปี อีปีแน่อายสิขาดใจตายย้อนว่าปูหนีบปี
เต้นได้เหมือนกันใช่ไหมอย่างนี้เลย เป็นยังไงปิยฉัตรชอบไหม
มากค่ะเป็นรุ่นเอื่อยหนูปีเดียวค่ะ
อะ
เป็นรุ่นเอื่อยหนูปีเดียว
อ๋อเป็นรุ่นพี่ปีหนึ่ง
ปิยฉัตรหนูว่าเหมาะกับเพลงช้าลูกไม่เหมาะกับเต้นพี่เอเต้นให้เด็กดูหน่อยพี่ ปิยฉัตรเป็นแนวแบบลูกทุ่งไงก็ยืนร้องเพลงช้าก็เหมาะแล้วลูก
แล้วตอนที่เขาร้องพวกเราเต้นกันหมดแล้ว8 รอบ พี่เอไม่เต้นเลยค่ะ
ผมไม่ให้ผมเต้นคนเดียวเลยเหรอ
โชว์ให้เด็กดูพี่เอไปพี่
พรสอนพี่หน่อย
ดูเอวดูเอวหน่อย
ไอจ้ามาซอยปิแน่ ปูหนีบอีปีอีปี ปูหนีบอีปีอีปีอีปีเกือบตาย แน่ไอสิขาดใจตาย
ผมเต้นคนเดียวก็เขินๆเดี๋ยวเราแบบขึ้นเพลงแล้วเราเต้นพร้อมกันได้ไหม
โอ้ยสบายมากพวกเราเต้นตลอด
ตอนจะทำอย่างเงี้ยตอนจะทำอย่างเงี้ยใช้ได้นะนางเอ
ตามจริงท่านี้มันต้องกระดกก้นด้วยนะคะแต่แบบเหมือนกลัวทุกคนกระดกก้นไม่ได้แต่รอบนี้ทุกคนต้องกระดกก้นด้วย
ได้ไหมกระดกไงกระดกไง
กระดกเงี้ยค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปเต้นตรงนั้นดีกว่าไหมที่เยอะหน่อยมาด้านนี้เลยดีกว่ามา มาเพลงมาเลย
จ้ามาซอยปีเน่ ปูนี่อีปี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 เจ็บ ปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี ปูนี่อีปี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 เจ็บ ปูนี่อีปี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 เกือบตายมาเอาอีปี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 เน่ไอสิขาดใจตายย้อนว่าปูนี่ปี
ลงตัวมากๆ
พร้อมมากเลย โอ้โหทำไม
นะไม่อยากจะเชื่อนะแต่คุณอีปีอีปี
เรา
หล่อนี่ก็ป้านะจ๊ะ
โอ้โหนี่เลยนี่ต้นฉบับอยู่ตรงนี้แล้วเอาล่ะถ้าวันนี้ท่านผู้ชมอยากจะติดตามได้ที่
สามารถติดตามน้องพรได้ทางช่อง YouTube พอดีม่วนสตูดิโอแล้วก็ช่อง YouTube ของน้องพร จันทพร Official แล้วก็ Facebook ของน้องพร จันทพรค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องพรด้วยนะครับขอบคุณครับ
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.